NVIDIA ร่วงหนัก เยนอ่อนค่าต่อเนื่อง แคนาดาเตรียมเก็บภาษี EV จีน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ 25 มิถุนายน 2567 พบกับผม เต้วัศวัฒน์ประวรเสรีประไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับฝั่งของตัว S&P 500 ปิดลบ 0.31% นะครับดาวโจนส์ปิดบวกขึ้นมา 0.67% แล้วก็ NASDAQ ปิดลบ 1.09% นะครับก็เมื่อวานฝั่งของตัวสหรัฐเนี่ยถูกฉุดลงมาโดยหุ้นในกลุ่มของตัวเซมิคอนดักเตอร์นะครับนำโดยตัวของ NVIDIA นะครับฝั่งของตัวยุโรปปิดบวกได้หมดนะครับตัวของ Stoxx 600 ปิดบวก 0.73% ฝรั่งเศส CAC 40 ปิดบวก 1.03% แล้วก็ DAX ปิดบวกขึ้นมา 0.89% นะครับฝั่งของเอเชียนะครับตัวญี่ปุ่นบวกขึ้นมา 0.54% นะครับตัวจีน CSI 300 ปิดลบ 0.54% แล้วก็ตัวฮั่งเส็งปิดค่อนข้างแฟลตนะครับตัวของอินเดียนะครับบวกขึ้นมา 0.17% นะครับหุ้นไทยบวกขึ้นมา 0.79% นะครับอยู่ที่ 1,316 จุดนะครับก็มีข่าวมาว่ามีการปรับกฎเกณฑ์ของตัวไทย ESG นะครับก็รอ Official นะครับที่ออกมาเบื้องต้นเนี่ยจะเพิ่มวงเงินจาก 100,000 เป็น 300,000 บาทนะครับแล้วก็ลดระยะเวลาการถือครองจาก 8 ปีเหลือแค่ 5 ปีนะครับ <coughs> ตัวของอินโดนะครับปิดบวกขึ้นมา 0.13% นะครับเวียดนามปิดลบ 2.28% ราคาทองคำเมื่อวานก็บวกขึ้นมานะครับบวกขึ้นมา 0.52% นะครับอยู่ที่ 2,343 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็น้ำมันดิบ WTI อยู่ที่บวกขึ้นมา 1.23% นะครับอยู่ที่ 81.72 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ bond yield 2 ปี 10 ปีของสหรัฐนะครับก็ลงมาเหมือนกันนะครับตัว 2 ปีลงมา 1.1 pip นะครับตัว 10 ปีก็ร่วง 2.2 pip นะครับ <coughs> สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับที่เหลือก็จะเป็นแค่กรรมการทั้งเฟดทั้ง ECB ออกมาพูดเฉยๆนะครับไม่ได้มีเนื้อหาอะไรสำคัญสักเท่าไหร่นะครับสำหรับข่าวแรกนะครับก็คือเมื่อวานที่หุ้นร่วงใช่ไหมฮะมันโดนฉุดจากฝั่งของตัว NVIDIA เป็นหลักนะฮะก็เมื่อวาน NVIDIA ก็ร่วงอีก 6% กว่าๆนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย3วันเนี่ยร่วงไปถึง 13% ด้วยกันนะครับก็เขาเรียกว่าเข้าสู่เฟสของการ correction แล้วนะครับการเกิด correction หรือการปรับฐานเนี่ยจะวัดกันที่ 10% จากจุดสูงสุดนะครับตอนนี้ NVIDIA ก็ร่วงลงมาแล้ว 13% นะครับก็ตัวนี้ทำให้ ตั้งแต่100นะครับคุณดัชนี NASDAQ 100เนี่ยก็ร่วงลงมาเกือบๆ 1.2% แล้วก็ฉุด S&P 500 ลงมา 0.3% ด้วยนะครับ Market Cap Nvidia ค่อนข้างใหญ่นะครับก็เป็น Top 3 ของตัว S&P 500 อยู่นะครับแล้วก็หุ้นร่วงลงมาแบบนี้ 3 วัน ก็ทำให้เขาอะ หลุดลงมาแล้วนะก็หลุดตัว Market Cap 3 ล้านล้านลงมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็หลุดอันดับ 1 ลงมา เรียบร้อยเพราะว่า Apple กับ Microsoft บวกได้นะครับหุ้นอื่นที่ไม่ใช่ semi เนี่ยส่วนใหญ่ตัว tech จะบวกส่วนที่ไม่ได้หมดมันโดนกลุ่มของ semi ฉุดลงมานะครับก็ Nvidia ก็ฉุด semi ตัวอื่นลงมาด้วยนะ Broadcom AMD ตัวของ TSMC พวกนี้ก็ร่วงตาม Nvidia ลงมานะครับผม ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับก็เมื่อวานมีค่าเงินเยนนะครับก็ไหล ลงมาอีกนะฮะก็ขึ้นไปเนี่ยจริงๆจะไปเฉียดๆอยู่ที่160เยนต่อดอลลาร์แล้วนะครับก็อาจจะมีการแทรกแซงอีกหนึ่งครั้งจากทางการญี่ปุ่น นะครับก็เขาบอกว่าถ้ามันมีความผันผวนมากเกินไปเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อประเทศนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังของญี่ปุ่นกล่าวไว้นะครับก็ตอนนี้อ่อนเรื่อยๆนะครับดูจากรูปเนี่ย BOJ ทางการนะครับแทรกแซงกระทรวงการคลังแทรกแซงหลายรอบแล้วนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ย มันก็ กลับมาอ่อนค่าต่อเนื่อง นะครับแล้ว BOJ ขึ้นดอกเบี้ยไปก็เหมือนจะไม่ค่อยช่วยอะไรนะครับก็เอาเงิน ลงไปละลายแม่น้ำทุกทีนะครับทำปุ๊บแป๊บเดียวก็หายแป๊บเดียวก็หายนะครับก็คิดว่า มันเป็นจุดที่เราไม่ได้เชียร์หุ้นญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับทำไปก็ ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วก็การขึ้นดอกเบี้ยก็ทำได้ลำบากเพราะว่าเงินเฟ้อที่ยังค้างๆอยู่แบบนี้มันมาจาก cost push เป็นหลักนะครับ BOJ อยากให้เกิดจาก demand pull ก็ลำบากแหละ ถ้าไม่ขึ้นดอกเบี้ย เยนก็จะอ่อนค่ามากกว่านี้เงินเฟ้อก็อาจจะไม่ลง นะฮะแต่ว่า ถ้า ขึ้นดอกเบี้ยคนก็จะยิ่งออมเงินมากขึ้น consumption ที่มันไม่เคยฟื้นอยู่แล้วมันก็จะแย่ลงแต่ถ้าไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเงินเยนก็จะยิ่งอ่อนค่า cost ต่างๆก็จะยิ่งสูงขึ้นเงินเฟ้อก็จะขึ้น คนก็เห็นเงินเฟ้อขึ้นคนก็มาใช้จ่ายอีกอยู่ดีนะมันเหมือนทางตันกับสำหรับตัว BOJ นะครับเราก็จะไม่ได้เชียร์หุ้นญี่ปุ่นในตอนนี้แล้วนะครับแล้วก็เริ่มเห็น fund flow ไหลออกนะครับถ้าใครมีหุ้นญี่ปุ่นอยู่ก็แนะนำว่าถ้ามีกำไรอยู่เนี่ยอาจจะต้อง take profit ออกมาแล้วนะครับผม ส่วนข่าวสุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็เมื่อวาน เป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่จะเข้ามาขึ้นภาษีการค้ากับจีนนะครับโดยเน้นไปที่ตัว EV นะครับก็มีการเริ่ม ระยะเวลาการปรึกษาหารือกับสาธารณะนะครับเป็น Public Hearing นะครับ30 วัน นะครับก็อาจจะมีการขึ้นภาษีรถยนต์ไฟฟ้าของจีนจากแคนาดานะครับก็เป็น กลุ่มที่3นะครับก็คนแรกก็อเมริกาใช่ไหมครับแล้วก็ยุโรปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นแคนาดานะครับก็จีนเองก็อย่างที่เราเล่าไปทุกทีครับจีนพยายามทุ่มตลาดโดยการส่ง EV ออกไปขายทั่วโลกโดยในราคาที่ค่อนข้างถูกมากๆนะครับที่อื่นก็ต้องขึ้นภาษีเพื่อกีดกันบ้างเหมือนกันนะครับจีนเองปีนี้ในประเทศเขาพึ่งไม่ได้นะครับอสังหายังซึมๆอยู่เหมือนเดิม consumption ยังซึมๆอยู่ก็เน้นส่งออกเป็นหลักซึ่งเครื่องมือหลักของจีนก็คือ EV นี่แหละฮะก็ออกมาขาย ตัดราคาถูกๆนะฮะก็พยายามที่จะทำให้เศรษฐกิจโตได้ตามเป้าโดยการส่งออกเป็นหลักนะครับแต่ว่าก็จะโดน ที่อื่นขัดขานะครับเพราะว่ามันก็ไป disrupt ธุรกิจต่างๆของ ประเทศอื่นเหมือนกันนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสัปดาห์นี้จริงๆแล้วตลาดน่าจะไซด์เวย์ซึมๆอื่นๆรอตัวเลข PCE ที่จะประกาศกันในช่วงหัวค่ำของวันศุกร์นี้นะครับซึ่งน่าจะออกมาต่ำอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นการคำนวณ CPI กับ PPI บางส่วนซึ่งทั้งคู่ออกมาแล้วมันต่ำมากๆนะครับอาจจะเห็น PCE แบบมันที่ไม่โตเลยก็ได้นะครับแล้วก็ Year on Year อาจจะลงมาต่ำอยู่สักประมาณ 2.7 ได้เหมือนกันนะครับก็จะต่ำกว่าสิ่งที่เฟด คาดการไว้ในการประชุมครั้งล่าสุดด้วยนะล่าสุดเฟดคาดไว้ว่าทั้งปีสิ้นปีมันจะจบอยู่ที่ 2.8 ถ้าของเดือนนี้ออกมา 2.7 ก็จะต่ำกว่าเรียบร้อยนะครับก็อาจจะมี action อะไรให้เฟดอาจจะต้องกลับลำหรือเปล่านะครับในการประชุมครั้งหน้าว่าอาจจะ ดอกเบี้ยลด1ครั้งอาจจะขยับมาเป็น2ครั้งนะครับปัจจุบันเนี่ยตลาดค่อนข้างที่จะเอนไปทาง2ครั้งแล้วนะครับแต่ว่าเฟด ตัว dot plot ล่าสุดยังอยู่ที่1ครั้งอยู่นะครับก็อาจจะเห็นการ reverse ได้เหมือนกันนะครับถ้า reverse จริงๆหรือเงินเฟ้อ PCE ออกมาต่ำเนี่ย ตลาดหุ้นอาจจะเริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมาอีกหนึ่งรอบในช่วงวันศุกร์นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ